สวัสดีค่ะ ผู้ที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามารับชมคลิปของฟางนะคะ <coughs> พบกันอีกครั้งนะคะกับ Tarot Card for Awakening วันนี้ก็จะมาทำหัวข้อคลิป ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุณอยู่ มาดูกันว่าท่านอยากจะสื่อสารหรือส่งสารอะไรถึงทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิป คนที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ขออนุญาต ครูรุครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุณอยู่ ไกด์ แอนเจิล ของทุกท่านที่ต้องการสื่อสารถึงทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้ข้อความนี้เป็นข้อความที่ส่งผ่านฟางในการส่งสารถึงทุกท่าน ขอให้ข้อความทั้งหมดนี้เป็นของคุณ มาดูกันนะคะ ข้อความที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อสารกับผู้ที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามารับฟังนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคปัญหาความยุ่งยากลำบากมากแค่ไหน สิ่งนั้นจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ด้วยความดีของคุณ ด้วยด้านสว่างของคุณที่เอาชนะด้านมืดของคุณได้ คุณจะปรับสมดุลและทำความเข้าใจเกี่ยวกับพลังงานในตัวคุณ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับวัฏจักรการเป็นไป การมีอยู่ของมนุษย์ที่จะเวียนว่ายตายเกิด เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตอย่างมีความสุขสร้างพลังงานสุขบวก สิ่งที่มันติดขัดไม่ว่าจะเป็นสภาวะทางด้านการงานการเงินตอนนี้ที่มันติดขัด อยากให้คุณรับไว้ว่าคุณหากคุณมีพลังงาน energy ที่ดี คือมี vibration สูงๆ ก็คือมีความสุข ใช้ชีวิตมีความสุข แล้วก็ดึงดูดแต่ความสุขเข้ามา สิ่งนั้นจะทำให้คุณเอาชนะอุปสรรคและปัญหาเคราะห์วิบากกรรมตรงนั้นไปได้ และที่แน่นอนเลยก็คือคุณจะไม่ไปสร้างกรรมใหม่ กรรมใดๆก็ตามที่เกิดจากการกระทำวาจาคำพูด เราจะไม่สานต่อและยุติเพียงเท่านี้ อืม The World ขึ้นนะคะ ความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ มันจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยด้วยซ้ำ มันจะเป็นความมั่นคงยาวนาน ความอุดมสมบูรณ์สำเร็จที่จะก่อเกิด แม่หมอมองเห็นถึงความยาวนาน มองเห็นถึงความกตัญญูรู้คุณด้วย อืม คุณได้รับการปกป้องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเทพองค์ใด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านใด ครูครูบาอาจารย์ หรือจิตวิญญาณเก่าแก่ที่ปกปักรักษาคุณอยู่ ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้รับการปกป้องดูแลรักษาจากทุกทิศทุกทาง คุณจะเอาชนะทุกสรรพสิ่งได้ เริ่มด้วยจากคุณเปิดใจกว้างและยอมรับความเป็นไป Justice ความยุติธรรม การพิสูจน์ตัวเอง สิ่งที่จะทำให้คุณเข้าสู่ความสุขอย่างแท้จริงเลยคือ คุณต้องรู้ใจตัวเองก่อน สิ่งใดที่คุณทำแล้วมีความสุข ให้สิ่งนั้นอ่ะมันชัดเจนในจิตในใจของคุณเลย และเริ่มต้นที่จะก้าวออกมา ให้ความยุติธรรมกับตัวเองค่ะ ไม่ว่าคุณจะเจอสภาวะใดก็ตาม สภาวะการติดขัดทางด้านการงาน การเงิน ความรัก ครอบครัว เพื่อนร่วมงานไม่ดี หรือหัวหน้างานที่ตอนนี้เอารัดเอาเปรียบก็ตาม ให้คุณวางใจ และให้รู้ถึงความเป็นไป อย่า อย่าคล้อยตาม อีโก้ในตัว ถ้าพลังงานลบๆมาเจอกันเนี่ย มันจะทวีคูณ ให้คุณเอาน้ำเย็นลูบเข้าไว้ ให้คุณปรับ vibration ตัวเอง และก้าวไปสู่ข้างหน้า เนี่ย มองให้เห็นโอกาสที่เข้ามาสู่คุณ มองให้เห็นโอกาส มองให้รู้ว่า เนี่ย สิ่งที่คุณเจอคืออะไร และคุณน่ะจะฟันฝ่าไปได้อย่างแน่นอน อ่ะ มาดูกันว่าไพ่ใบสุดท้ายที่จะเกิดขึ้นก็คือ นี่เลยค่ะ ไพ่แก้ไขขึ้นเยอะมากเลยนะ แล้วคุณน่ะจะได้พัฒนาตัวเองไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต คุณจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา คุณจะได้เรียนรู้จากสิ่งที่คุณเจอมาในตอนนี้ เนี่ย The Moon ความ toxic ความกังวล จิตใจที่มันยังไม่นิ่งพอ ความคล้อยตามตามส สภาวะ หรือการถูกครอบงำจากพันธนาการความมืดทั้งปวงเนี่ย คุณจะสามารถออกมาได้ ด้วยสติปัญญา ด้วย ด้วยความเข้าอกเข้าใจในความเป็นไป สิ่งไหนที่ผิดพลาดขอให้แก้ไข แก้ไขที่ดีที่สุดเริ่มต้นที่ตัวเอง แก้ไขกับ mindset ตัวเอง ความคิดตัวเอง ปรับเปลี่ยนความคิดตัวเอง แล้วคุณจะเอาชนะ อุปสรรคปัญหาตรงนี้ไปได้ มันจะผ่านช่วงไปได้ง่าย โดยที่คุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำ เปลี่ยนแค่ความคิดตัวเอง ทัศนคติของตัวเอง มุมมองใหม่ๆ อ๋อ เข้าใจ เข้าใจตัวเราเองก่อน แล้วก็เข้าใจตัวผู้อื่น ว่าสิ่งเนี้ยที่เขาทำกับเรา เพราะ เพราะอะไร เขาอาจจะทำกับเราแค่คนเดียว แต่เขาไม่ได้ไปทำอย่างนี้กับคนอื่น อ่า อยากให้ทุกท่าน ฟังไม่แน่ใจว่าฟังพูดไปแล้วจะเข้าใจไหม แต่อยากให้เข้าใจตัวเองก่อน เข้าใจความรู้สึกตัวเองก่อนเลยว่าตอนนี้ความรู้สึกเป็นยังไง เท่าที่ดูแล้วตอนนี้มันมีความกัดกุ้มกังวลใจ ความไม่สบายอกไม่สบายใจ ความรู้สึกว่าทุกอย่างมันติดขัดไปหมดเลย แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว พอจมมาหลาย หลายวัน มองดูว่าหลายวัน แล้วตอนนี้กำลังจะมุ่งหน้า ไม่ว่าโชคชะตาจะลิขิตมายังไงก็ตาม แต่คุณจะเอาชนะได้ด้วยพรสวรรค์ที่คุณมี สิ่งที่คุณมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องรักษาคุณ คุณทำเลย คุณเลือกทางเดินเลย คุณปรับเปลี่ยนความคิดคุณได้ ขอพรได้ค่ะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และคุณได้รับการช่วยเหลืออย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนงาน ก็ให้มีมุมมองใหม่ๆ จากสิ่งที่คุณจะทำ มองให้เห็นโอกาส ในสิ่งที่คุณจะได้รับมา อ่ะ แม่หมอขอเปิดเพิ่มเติมแล้วกันนะคะ อ่ะ หากมีเสียงรบกวนนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ มาดูกันนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะให้กำลังใจอะไรทิ้งท้าย ในคลิปนี้นะคะ ให้อภัยกับทุกสิ่งที่เข้ามา เรียนรู้ให้ได้ เวลา เวลาฟังพูดว่าบททดสอบ ให้มอง มองอีกคำพูดหนึ่งเลยก็คือกรรม กรรมจากการกระทำ กรรมจากอดีตชาติก็ได้ คุณอาจจะขัดแย้งกับตัวเองว่า ชาตินี้ไม่ได้ทำอะไรมาเลย มันอาจจะเป็นกรรมเก่าที่ติดมากับดวงจิตวิญญาณคุณ ไม่ว่าจะภพใดก็ตาม ถ้าคุณเข้าลึกเข้าไป คุณจะเรียนรู้ได้ว่า อ๋อ มันติดมาจากหลายๆภพชาติ แล้วมัน มันมาเกิดผลชาตินี้ ก็ให้เรียนรู้แล้วทำความเข้าใจ ไม่สานต่อวิบากกรรมในครั้งนี้ ให้อภัย ปล่อยวาง ทำใจให้เย็น ทำใจให้สงบ แล้วก็มี vibration บวกๆ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับครอบครัว อยู่กับลูกๆ อยู่ อยู่ในที่ที่คุณสบายใจ อาบน้ำผ่อนคลายกังวล ยังไงไพ่ The Moon ก็ยังจะขึ้นมานะคะ มันเป็นช่วงที่ที่คุณเจอตอนนี้ มันเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณจะต้องผ่านค่ำคืนอันมืดมิดนี้ไปได้ ถ้าสายจิตวิญญาณก็ Dark Night of the Soul ที่คุณจะต้องผ่านไปได้ และคุณมีความกล้าหาญมากๆ ที่คุณจะเอาชนะสิ่งนี้ไปได้ ให้ใช้ความรู้สึกที่ ผ่องใสประภัสสร ความรู้สึกของเด็กอะค่ะ ที่เขาไม่ได้คิดอะไร วันๆเอาจะเล่นจะสนุก คุณดูสิว่าเขามีความสุขมากแค่ไหน แต่ที่แน่นอน เด็กที่มีความกล้าหาญมั่นคง ต่อความรู้สึกของตัวเอง ฉันจะมีความสุข ฉันปกป้องตัวเอง ให้ balance หยินและหยางภายในตัวให้ได้ ไม่ ไม่ได้แข็งไปด้านใดด้านหนึ่ง ปกป้องตัวเองได้ แต่ไม่ได้แข็งกร้าวกับสภาวะที่คุณเจอ อยากให้หนักแน่นและอ่อนโยนไปในคราวเดียวกันนะคะ อ่ะ มาขอทิ้งท้ายอีกใบก็แล้วกันนะ อืม พระจันทร์ อ่า เดอะมูน โอเค ตอนนี้พลังงานอ่ะ มันยังไม่เสถียรสักเท่าไหร่ในตัวคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกให้คุณปล่อยวาง แล้วก็คลายความกังวลนั้นซะ ช่วงนี้มันเป็นสภาวะที่คุณจะต้อง นิ่ง ต้องสงบให้ได้ เพื่อที่คุณจะก้าวผ่าน ไปยังตัวตนที่สมบูรณ์ ไพ่ The World เนี่ย เปลี่ยนแปลงพลังงานไพ่ใต้สำรับ ไพ่สวยมากเลยนะคะ Temperance เปลี่ยนแปลงพลังงาน ผ่อนคลายอารมณ์ของตัวเอง อาบน้ำ ล้างมือ อ่า แช่เท้าในน้ำเกลือก็ได้นะคะ หรือเหยียบพระแม่ธรณี โดยการเปลี่ยนแปลงพลังงานกับธรรมชาติ สิ่งนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ได้บอกไว้ ว่ามันเป็นแกนแบบ ถ่ายเทพลังงาน ซึมซับพลังงานธรรมชาติ ปล่อยวางกับสิ่งที่ถือที่มันยึดติด การที่เราจะเดินทางไป แล้วเราแบกเป้หนักๆ รวมทั้งแบกเป้ของคนอื่นด้วยอะ มันทำให้เราเดินได้ช้า ถ้าปล่อยวางด้านนี้ได้ คุณจะไปได้ไกลมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ หวังว่าคุณจะได้รับ ข้อความดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ส่งผ่าน การสื่อสาร จาก ฟังผ่านหน้าไพ่นะคะ ยินดีกับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและขอให้ได้ข้อความที่จะทำไปสู่การปลดล็อก ชีวิตในด้านนี้ สู้ๆเป็นกำลังใจให้กับคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับฟางด้วยนะคะ ในการจัดทำคลิปในครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะ